สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบนี้นะคะ ดอกเอื้องหลวงค่ะสวยๆเลยนะคะนี่นะ นะคะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจากนั้นนะคะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สอง สามขึ้นมานะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จากปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะนี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานนี้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สาม นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับเลย รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ นะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง ก่อนนะคะ นะ ให้ได้แบบนี้นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พาดข้ามสี่เส้นนะ นะคะ จับพาดข้ามสี่เส้นค่ะ พาดข้ามสี่เส้นไปค่ะ พาดข้ามสี่เส้นไปนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สี่ นะคะแบบนี้นะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงไล่เข้ามาทีละเส้นนะคะ ดึงไล่เข้ามาให้กระชับเลย นะคะดึงให้กระชับนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะพอเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สามนะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ แบบนี้ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ จำนวนแปดเส้นนะคะ สอดเข้าไปค่ะลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนี้นะ ค่ะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ นี่ค่ะ นะคะพอเราได้แบบนี้นะ นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นะ จับริบบิ้นมานะคะบิดโค้งมาด้านนี้ค่ะ เราจะบิดมาแบบนี้นะโค้งมาแบบนี้เลย นะคะ สอดหน้าเส้นตัวเองนะ ลอดสี่เส้นไปนะคะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะจับบิดแบบนี้เลยนะคะ ดึงไปแบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดบนปลายริบบิ้นนี้นะคะลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้เลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ เปิดเส้นริบบิ้นมานะ กลับมาแบบนี้ค่ะ พับมาด้านนี้นะคะบีบเป็นเกลียวแบบนี้ นะ เราจะสอดนะคะบีบเป็นเกลียวแล้วเราสอดลงในรูนี้ค่ะหลังเส้นสีเหลืองนี้นะ สอดหลังเส้นสีเหลืองแบบนี้ค่ะดึงแบบนี้นะคะแล้วก็ประคองประคองกลีบให้ลงล็อกนี้นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะดึงขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะพับลงมานะคะ บีบเป็นเกลียวแบบนี้ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะพอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะเราก็จับริบบิ้นนะคะนี่ค่ะเราได้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้จับริบบิ้นขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็พับลงมานี่นะข้ามเส้นนี้นะคะมาสอดลงนี้ นี่ค่ะสอดลงมา นี่ค่ะ พับขึ้นด้านบนค่ะแล้วก็พับลงมา สอดลงในนี้นะคะสอดลงในนี้นะ ทะลุลงไป นี่ค่ะ นะคะพอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนค่ะ นะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกเอื้องหลวงของเรานะคะสวยๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ